ค่ายที่สองมาเกทับเฮียหุย มา นี่เปิดซิงเลย
โอ้นี่ไอตัวใหม่
เปิดซิงเปิดซิง
ตัวใหม่
ร้อนไหมครับ
ยังไม่เป็นเลย
นี่มันหยามกันนี่มา
อ้าว
ไปว่ะ
มันจะ
เอามันไหม
โอเคเอามันไหม
เอามันเอามัน
มาใส่
หมดไหมเอามัน
เรียบร้อยเลย
เอ๊ะมาดู
นี่มาดูของจริงนี่
ของจริงมันอยู่เนี่ย
เราไม่น่าควักของเราก่อนเลยเนี่ย
เราจะได้รู้ว่าของเราเป็นยังไง เปิดก่อน โอ้มีภาษาไทยบอกด้วย
เข้าเกียร์แล้วสตาร์ทมุ้ย
มีอยู่มี 2 ขีดอ๋อไม่ได้ชาร์จ
ชาร์จมา
อ้าว2 ขีดติดไหม
ไปเลย
เฮ้ยติดเอาใช่ได้
ไหนขอดูเลยดิ
โอ้ได้ครับได้อยู่ นี่ติดแล้ว2 ขีด2 ขีดโอ้มีภาษาไทยด้วย
เฮียไม่ได้รู้ในเครื่องติด
ไปครับเดินทางออกจากเหมืองลุงปุ๊แล้วนะครับ นี่ขึ้นเนินนะครับ เอาแล้วอย่ายกอย่ายกเร็ว จุดไปบ่อ2ของ ไอ้9กิโล10กิโล ของปตทครับ พบแร่ดีบุก และอะไรหูแฟม โอเคครับ60 เมตร มันเป็นสายแร่ นะครับถนนเหมืองแร่ คล้ายๆมหาลัยเหมืองแร่ไหม นอกนี้สวยครับชมวิว นี่สายแร่เก่า นี่ครับ แร่เก่า เรา20กว่าคันเราจะกลับรถกันยังไงนี่ นี่ฮะ นี่ครับเป็นแร่ ไอตัวที่มีเหล็กมีอะไรหนักๆเขาหยิบไปหมดแล้วเหลือแต่ก้อนหินธรรมดาที่เบาๆ นะครับ
เอาน้ำมาให้เราใช้นั่นแหละ ไอ้ท่อที่ลอยฟ้าเนี่ย
สายแร่ท่อแร่ ยังอยู่ มิตราพิสเตนี่ ไป นำโดย
เขาเรียกว่า
นายช่างเอชิน
อุโมงค์อะไรตรงเนี้ย
อุโมงค์พิน
แคบมาลากาเลยนะครับโอ้โหเข้ามานะครับ
เราเข้าไปแล้วห้ามตดนะฮะ
เป็นเหมืองของใครได้ที่ไหน
ฮะ
เป็นเหมืองของชื่อของลุงอะไร
ใช่ลุงอะไรนะลุงปุ๊
ลุงปุ๊ครับตอนนี้โอ้โหการขุดเข้าไปนะครับ
เรา คิดว่าเดินเข้ามามันจะร้อน
โอ้โหเย็นเจี๊ยบนะครับเหมือนรูหนูยังไงอย่างนั้นเลยนะครับใครที่ผ่านมาแถวนี้เข้ามาได้นะครับไม่น่ากลัวอย่างที่คิดแต่ต้องมีไฟฉายที่สว่างแบบนี้นะครับ
ลุง
ไม่ได้เยอะ โอ้ยมันสว่างจริงๆไฟฉายเรา
นี่
มีไฟฉายไว้ด้วย
งานขาย
นี้ไม่มีนะครับ
อย่าลืมไฟฉายนะ
มีสองช่องนะครับมีสองรูเลยเอารูไหนดีวะเนี่ยรูตรงกันนะ ทางนี้ครับ สามารถเป็นที่หลบภัยได้เลยสำหรับ ที่จะออก
โอ้โหมันเป็นสายแร่เขาเจอเขาก็ขุดเข้าขุดเข้า
โอ้โห ขุนนักแบบ
อ้าวนึกว่าสั้นๆเว้ย
ใครพามาวะเนี่ยพุทธังโอ้โหเราเจอขุมทรัพย์ นี่คือขุมทรัพย์อันยิ่งใหญ่พี่นาย
สำรวจอุโมงค์กันอยู่ครับ
เอ้าทำไมมันวอได้อาสุด
สุดแล้ว ไปอีกช่องนึงอีกช่องนึงอีกนี่ทางแยกทางแยกไปซอยตัน
เอา ซอยตันซอยตันตะกี้ผมเข้าไปแล้ว ซอยตัน
โอ้โหไฟเราสว่างมากพี่นายเอาเป็นไง
โอ้ หลุบภัยพิบัติได้เลยนะเนี่ย
ลอง
ถ้าเป็นฝรั่งนี่อดสิทธิ์มา
นิวเคลียร์
อ้าวทำไมห้องไฟเปิดอ่ะ
อากาศเย็นสบายมากเลย
เออ
ลองปิดไฟแล้วยืนนิ่งๆดูสิแล้วจะรู้ว่ามันวังเวงแค่ไหน
อ่ะ โอ้โห
แบบมันมองอะไรไม่เห็นเลยนะ
นี่ไงโอ้
เอาลองปิดไฟดูดิ
นี่ไง เฮียออสนี่ไงเจ้าก้อนใหญ่
ไม่มีอะไรเลย
นี่เลยเขาเรียกว่าดีบุกใช่ไหมพี่
เนี่ย ดีบุก
เออใช่ใช่ก้อนใหญ่
นี่ก้อนใหญ่เลย
ตรงนี้พี่นายเข้าไปเดี๋ยวผมส่องให้ไปพี่นายทำนะได้ได้ผมส่องให้ไป
โอ้นิดเดียวผมเดินเข้ามาแล้วตะกี้
เอาละ
เป็นแค่ทางเดินถูก
สุดแล้วเหรอ
โอ้ไม่สุดเว้ย
ตอนนั้น ไอ้ยาสุดแล้วสุดแล้ว
โอ้
ไปต่อ
หมดสายแร่ละ
ไปต่อไม่ไหว
โอ้
โอ้โหถ้าเจอ
ไม่ใช่สายแร่โอ้นี่
เดี๋ยวแป๊บนึงครับตำรวจอุโมงค์มันอยู่ สุดยอดมากครับขุดได้ยังไงวะเนี่ย ใช้เวลา ต้องใช้กี่เดือน
โอ้เมื่อกี้ผมลองปิดไฟดูนะวังเวงมากเลยแบบมืดมองอะไรไม่เห็นเลยเนี่ย
เราพี่นาเราเป็นดูสิ โอ้โหตัวนี้มันแปลว่ายืนขุดได้แล้วเนี่ยโอ้โหมองไม่เห็นเลยนะ
ลองมืดๆครับ
ส่องหา
พูดถึงนอนนี่ก็ไม่ได้นะพี่นายตายนะหายใจไม่พอนะ พวกนักธุดงค์หมดพระป่ามาธุดงค์เนี้ยตายนะ อุ้ยเห็นไหมเอาไปต่อไม่ได้
ขมุด
แรงก็แรง โอ้โห
ยุคนี้มันก็ไม่คุ้มอ่ะยุคนี้เขาใช้เครื่องทันสมัย
ใช่
โอ้
ที่เอาในหนังที่เขาจ้างพวกที่เป็นทาสใช่ไหมนายขุดอย่างนี้มั้ยตายกันนะ
ใช่ ถูก
โอ้โหก็จับไปเป็นทาสขุดอย่างเงี้ย
<laughs> ปวดหลัง
ปวดนี่
มันก้มนาน
ปวดหลังแล้วเจ็บขาดิ
โอ้
ยา
ไอ้ยา โอ้ย
ไอ้สูงก็ก้มไปได้ถ่ายรูปเดียวกัน
60 เมตรครับ60 เมตร
60 เมตร
นี่คืออุโมงค์ถ่ายรูป สุดยอดมาก
ไปแล้วครับ ขากลับครับเราก็จะถ่ายให้ดูสั้นๆเพราะถนนดีนะเพราะว่ามันทางมาเหมืองหลวงปู่เนี่ยมันจะผ่าน เส้นทางไปบ่อ2ของปตท.ด้วยนะครับส่งผลให้มีการปรับ พื้นบางส่วนไม่ได้ปรับแบบจริงจังนะเพราะว่ามันเขตอุทยานนะครับก็ปรับเฉพาะที่พอใช้งานได้ เข้ามาประมาณ 7-8 โล 11 โลนะครับ จากปากทาง กจ 4088 กว่าเดิมนะฮะ เมื่อก่อน มาก็ยังพอได้ลุ้นได้อะไรเดี๋ยวนี้โอ้โหเรียบกริบ เป็นร่องเป็นอะไรต่างๆ อันนี้รถเราวิ่งกัน20กว่าคันนะครับทางก็เลยจะเรียบกริบไปอีก ตรงนี้มีน้ำ ต้นน้ำด้วย เกี่ยว เขาวิ่งกลับรอบสองนี้ทางดีขึ้นอีกเพราะรถวิ่งเยอะ ส่วนใหญ่ก็จะลงนะครับก็จะเร็ว ลงเนิน ก็ตอนถึงสามแยกเหมืองสมศักดิ์แล้วนะครับ เหมืองสมศักดิ์ก็ทางก็จะเป็นแนวออฟโรดตรงนี้ก็จะเป็นแนว 4x4 นะครับ ประมาณนี้
เส้นซ้ายมือเนี่ยเขาบอกที่ความสูงมากเลย
ประมาณนี้ เหมืองสมศักดิ์ จะได้ไอเดียนะครับเหมืองสมศักดิ์เหมืองลุงปุ๊ เหมืองแป๋นะครับประมาณนี้ เดี๋ยวเราก็จะไปถ้ำดร.ผลต่อน่าจะได้ไอเดียครับ ครับวิธีการมาท่องเที่ยวอยากมาที่นี่ก็คือ ติดต่อโฮมสเตย์ติดต่อเหมืองก่อนแล้วเหมืองก็จะทำเรื่องขออนุญาตจากอุทยานแห่งชาติให้นะครับแล้วเราเดินทางมาเนี่ยเราก็ไปยื่นคำร้องนะครับขอเข้าพื้นที่นะ ที่อุทยานแห่งชาติทองผาภูมิก่อนนะครับแล้วเราก็ เข้าไปได้เลยนะ ประมาณนั้นแจ้งชื่อคนขับชื่อประเภทรถแล้วก็ผู้ที่เข้าไปข้างในนะให้มันถูกต้องแล้วก็จะได้เดินทางเข้าไปโดย อะไรเป็นหลักเป็นฐานนะครับเพื่อมีอะไรต่างๆนะครับก็จะได้ ติดตามช่วยเหลือนู่นนี่นั่นให้เพราะว่าเราพัก ในชายแดนเลยนะครับเขตชายแดนเลย น่าจะได้ไอเดียครับCHANGOK TOUR ONLINE ความสุขอยู่ที่การปล่อยวางความรู้คือการแบ่งปันไม่มีที่สิ้นสุดครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเราสำหรับคลิปนี้ขอบคุณสวัสดีครับ
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายCHANGOK TOUR ONLINE ความสุขอยู่ที่การปล่อยวาง ความรู้คือการแบ่งปันไม่มีที่สิ้นสุดค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย